ตอนนี้ผมอยู่จ๊อดแฟร์ ที่แดนเนรมิตนะครับ จะมาหาเพื่อนนะฮะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าขายเสื้อผ้าอยู่ที่นี่ โห อันนี้ผมมาเป็นครั้งที่2แล้วนะ เดี๋ยวไปตามหาเพื่อนกันดีกว่าว่าเขาขายอยู่ตรงไหนไปเดี๋ยวก่อน แต่ก่อนจะไปขอบอกก่อน คือผมก็ไม่ค่อยได้มานะ ผมก็มาลงที่ MRT พหลโยธินนะครับ แล้วก็เดินผ่านเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็เดินมาตามทางนั้นนะฮะ โอ้โห น่าจะ 500-600 เมตรนะ ผมแนะนำให้คุณนะครับ ถ้าไม่อยากเดินเหนื่อยนะ คุณขึ้นรถมาก็ได้นะฮะ ลงฝั่งตรงข้ามแล้วขึ้นรถมาทางนู้นแล้วก็เดินข้ามมา อันไหนมันง่ายกว่ากันวะ ก็ การแล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมตอนนี้เหนื่อยมาก เดี๋ยวไปตามหาเพื่อนกัน อันนี้คือด้านหน้านะครับ มันก็เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นจุดเช็คอินของคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมแพนให้ดูรอบข้าง ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ คือ ผมว่าน้ำหนักผมขึ้นแน่เลยอะเวลามาที่นี่นะครับ ก็จะมีโซนเยอะมากนะครับ เฮ้ยวิวสวยนะวิวถ่ายภาพเช็คอินนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเมมจะไม่เต็มนะฮะ เต็มแน่นอนไปเดี๋ยวไปตามหาเพื่อนกัน ผมไม่ได้ถามเพื่อนนะครับ ว่าเพื่อนอยู่ล็อกอะไรอาศัยเดินหาเลยแล้วกันจะได้เป็นการเดินเที่ยวไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้ดูไปด้วยว่ามันเงียบจริงไหมเนี่ยห้องว่างแล้วนะครับ ไปต่อ ชาวต่างชาติก็มีนะฮะ คนไทยก็มีอันนี้ก็ว่างนะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆดีกว่า แบบนี้ เนี่ยตรงนั้นน่ะคือล็อกว่างนะครับ ใครสนใจก็มาเลยนะ ผมไม่รับประกันเหมือนกันนะ ว่าจะขายดีหรือเปล่า มีผับไหม ตรงนี้เป็นผับนะครับเฮ้ยไม่ใช่ เหมือนร้านนั่งชิวๆนะ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ร้านนั่งชิวๆนะครับ แบบนี้ บรรยากาศดีไหมดี แต่ว่าคน วันนี้วันที่ผมมาเนี่ยจะเป็นวัน วันนี้วันพฤหัสนะฮะทุกคนนี่ด้านหลังแบบนี้ ร้านนั่งชิล แบบนี้นะฮะ ผมก็อยากจะกินนะ แต่เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน ว่าเดี๋ยวเพื่อนอยู่ล็อกไหนวะ ตรงโซนกลางตรงนี้ก็จะเป็นโซนของอาหารนะฮะเดี๋ยวพาไปดู ใครที่มาแล้วกลัวว่าจะไม่มีของกินนะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะ มีของกินให้เลือกหลากหลายเพียบ ของกินยังเยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผมไล่ดูเรื่อยๆนะครับ หาเพื่อนด้วยไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า ของกินถือว่าเยอะนะครับ ของกินเยอะนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ ทีเดียวเลยนะครับ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะ เห็นเพื่อนบอกว่าวันนี้มีทัวร์มาลงนี่ร้านที่ผมต้องการนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆฟาเธอร์เบียร์นะครับ ร้านนี้ที่ผมต้องการ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็น้อยลงกว่าตอนที่ผมมาตอนแรกเลยนะ ผมว่าผมเดินมาผิดทางแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนโซนเสื้อผ้าเนี่ยมันจะอยู่ทางนู้นนะครับแต่ว่าอัน ตรงโซนรอบนี้ผมว่าน่าจะเป็นของกินนะครับเป็นของกินเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะเราเงินน้อยอ่ะเราก็ไปหาเพื่อนก่อนเผื่อเพื่อนมีอะไรให้กินฟรีเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เนาะทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวนิดนึงแต่จริงๆกระเป๋าแฟบนะเดี๋ยวขอ ถามเพื่อนก่อนว่าคนเพื่อนบอกว่าร้านเขาจะหันหน้าเข้าหาของกินนะครับจะมีอยู่ซอยเดียวก็ร้านนี้แหละกางเกงยีนนี่แหละไป
เฮ้ย ยูทูบเบอร์คนดัง
นี่ เราเจอแล้ว
เป็นไง
คือร้านเดี๋ยวแล้วนะใคร จะมาร้านนี้นะหันหน้าเข้าหาของกินนะครับง่ายๆเลยนะใครจะมาร้านนี้นะครับ
มีป้ายร้านนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ติดป้ายร้านเดี๋ยวป้ายร้านให้ดูนะคะ
และเจอ คุณแนนคนสวยเขาจะอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดคุณมานะอ่ะใครดูผ่านช่องทางนี้นะครับลด 90% บอกว่ามาจากผมนะ
หันกล้องไปทางร้านอื่นได้เลยค่ะลด 90%
โอเคเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมขอคุยกับเขาก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่เจอนานมากคนคนนี้เป็นคนที่ผมรักมาตั้งแต่นานแล้วนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวเองนะครับเป็นแบบที่คุณเห็น
ใช้คำว่าคนคนนี้
<laughs>
อันนี้ค่ะบิลบอง
โอ
นี่งาน้เดิมเลยนะคะดูได้
ย เสียงมันออกยากมากเลยอะ
นั้นเป็นวิกจอนงานเก่าค่ะ US ในราคา 250 ค่ะมาช็อปกันได้
ทุกคนแม่ค้าเขาเซ็กซี่มากเลยนะ คราวนี้แบบน่ารักตลอดผมชอบคนนี้มาตั้งแต่ตอนผมเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ 11-12 นะครับจนตอนนี้ผมก็ยังชอบเขาอยู่นะทุกคนดูหน้าเขาไว้นะ มาทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูสินค้าผลิตภัณฑ์ของคุณแนนคนสวยของเรานะครับเขามีอะไรบ้างคุณแนนอยากนำเสนออะไรบ้างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน
ก็จะมีงาน
อันนี้เป็นงานอะไรนะเป็นงาน
custom อะค่ะ
เป็นงาน custom ทำมือ
ใช่ใช้มือทำนะคะใช้มือทำค่ะ
เดี๋ยวโอ้โถ ยังไงบ้าง
เราสวยหรือยัง
ความพิเศษของสินค้าคุณคืออะไร
พิเศษทุกอย่างอะค่ะ
มันต้องมีจุดขายพิเศษเช่นทำมือยังไงอะไรไงความยากมีตัวเดียวบนโลกนี้
อ๋ อมันก็ไม่เชิงมีตัวเดียวอะค่ะแต่ว่าคือก็ออกแบบมามันก็จะเป็นงาน unique เฉพาะตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ละตัว
แค่นี้เหรอ <laughs> ไม่เดี๋ยวแล้วมันมีลายอะไรที่แบบเด็ดๆหรือแบบ
อ๋อ
ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบ่อยหรือคุณทำซ้ำบ่อยมาก
ถ้าทำซ้ำก็จะเป็นลายอย่างเงี้ยค่ะลายสมายอะค่ะจะทำซ้ำบ่อย
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าก็จะชอบใส่ง่ายๆ350ค่ะ
ราคาตัวละเท่าไหร่ 350
ใช่ค่ะแล้วก็ลายก็จะประมาณเนี้ยค่ะมีลายการ์ตูน ลายฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีงาน plain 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 ก็จะเป็นเรียบๆอะค่ะจะเป็นงาน คัดสไตล์พวกรีวายเอ็ดวินแลงเลอร์ค่ะตามป้ายนี้เลยค่ะ250ถ้าไม่มีลายจะ250ค่ะ
ไม่มีอะไรเนี่ย
อันนี้ค่ะเป็นงานเดิมงานหัวดูป้ายได้เลยนะคะนี่เป็น unique แต่ละตัวชอบตัวไหนมาดูได้นะคะ
อยู่โครงการอะไรครับ
อยู่โครงการจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตค่ะ
มีที่นี่ที่เดียว
มีอยู่พระรามเก้าด้วยค่ะจ๊อดแฟร์พระรามเก้ากับจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตสองที่ค่ะ
ล็อกที่เท่าไหร่ครับ
ที่แดนเนรมิต ล็อก E5 ล็อก E35 ค่ะ ถ้าเป็นจ๊อดแฟร์พระรามเก้า ล็อก Q4 ค่ะ
ฝากถึงคนที่ชอบเสื้อผ้าสไตล์แบบนี้ ว่าทำไมถึงต้องมาซื้อร้านของคุณ
สวยค่ะ ใส่แล้วไม่เหมือน
อ๋อผมนึกว่าแม่ค้าสวย อ๋อ
ใส่แล้ว
งานสวย
ค่ะ ใส่แล้วจะไม่ซ้ำค่ะ อาจจะมีแบบซ้ำบ้างแต่มันเป็น unique เฉพาะตัวลายด้วยลายเนื้อผ้าค่ะ ตั้งใจทำแม่ค้าตั้งใจทำเราก็อยากให้ลูกค้าได้งานสวยๆไปใส่
ขอบคุณมากนะครับคุณแนน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมชอบคุณอ่ะ
ขอโทษนะคะ โสดแต่ก็เลือก
คนนี้